สวัสดีครับ วันนี้กลับมาพบกับช่อง Your Tech for You อีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับคลิปนี้ผมจะมาสอนเพื่อนๆ ตั้งค่าใน Line นะครับ ตั้งค่าโพสต์ไม่ให้เพื่อนบางคนเห็นโพสต์ของเราใน Line นะครับ ซึ่งจะมีขั้นตอนวิธีการทำยังไง เดี๋ยวคลิปนี้มีคำตอบให้นะครับ ก่อนไปชมคลิปฝากเพื่อนๆกดติดตามช่อง Your Tech for You เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปดีๆ แบบนี้ออกมาเรื่อยๆนะครับ ก่อนอื่นนะครับเพื่อนๆเข้าไปที่ใน Line ของเราก่อนนะฮะ ตัวนี้นะครับ ตัวนี้จะเป็นโพสต์ของผมนะครับ จะอยู่มันจะอยู่ในนี้นะฮะ ตัวนี้มันจะอยู่ในไทม์ไลน์หน้าโพสต์ของผมเอง ก็นี่นะครับ หน้าโพสต์ของผมหน้าตาก็จะเป็นลักษณะประมาณนี้นะครับ ผมจะไม่ต้องการให้เพื่อนบางคนเห็นหน้าไทม์ไลน์ในโพสต์ไลน์ของผมนะครับ วิธีการนั้นก็คือให้เพื่อนๆนะครับ เข้าไปที่หน้าหลักนะครับ แล้วไปที่การตั้งค่ามุมขวาบนนะครับ เป็นรูปฟันเฟืองนะครับ หลังจากนั้นให้เพื่อนๆเลื่อนลงข้างล่างนิดนึงนะครับ แล้วไปหาคำว่า Line Voom นะครับ ตรงนี้กดเข้าไป หลังจากนั้นให้เลือกเมนูที่ 3 นะครับคำว่าตั้งค่าการแชร์โพสต์โอเค เข้าไปนี้เพื่อนๆลองสังเกตดูนะครับ รายชื่อเพื่อนเราเนี่ยมันจะแสดงคำว่าไม่แชร์โพสต์นั่นหมายถึงว่าในขณะนี้เนี่ยทุกคนมองเห็นโพสต์เราหมดในไทม์ไลน์ถ้าผมไม่ต้องการให้คนชื่อไก่ดอยคนนี้เห็นโพสต์ผมผมก็กดคำว่าไม่แชร์โพสต์มันก็จะถามว่าการตั้งค่าจะถูกนำไปใช้กับโพสต์ที่แชร์ให้เพื่อนในขณะนี้ด้วย ตอบตกลงครับ โอเค มันก็จะทำการปิดบล็อกไม่ให้คนที่มีรายชื่อเมื่อกี้ เห็นโพสต์ของเราบนไทม์ไลน์นะครับ เราเข้าไปดูตรงที่ตั้งค่าไม่ให้เห็นแชร์โพสต์นะครับ เห็นข้างบนไหมครับ ตรงคำว่าไม่แชร์โพสต์มีเลข 40 ผมกดเข้าไปดู ตรงนี้เห็นไหมครับ อันนี้คือรายชื่อที่ผมบล็อกไว้ไม่ให้เขาเห็นโพสต์ผมในไทม์ไลน์ใน LINE นะครับ ง่ายไหมครับ เท่านี้เองครับผม ถ้าเพื่อนๆต้องการจะปิดกั้นไม่ให้รายชื่อคนอื่นเห็นอีกก็เลื่อนขึ้นไปคนนี้แล้วกัน 3 4 5 ไม่แชร์โพสต์นะครับปุ๊บหายไปแล้วครับ มันก็จะไปอยู่ในเมนูไม่แชร์โพสต์ตรงนี้ เห็นไหมครับ ถ้าเพื่อนๆเปลี่ยนใจ ต้องการให้เขาเห็นโพสต์ ก็กดคำว่าแชร์โพสต์เหมือนเดิมครับกดแชร์โพสต์ปุ๊บ มันก็เด้งกลับไปอยู่ตรงแชร์โพสต์เหมือนเดิมเห็นไหมฮะ มันแค่เด้งกลับไปกลับมาครับผม ผมไม่แชร์โพสต์นะ ผมไม่ต้องการให้เขาเห็นกดไป ปุ๊บ นี่ครับ เรียบร้อยครับผม วิธีการตั้งค่าไม่ให้รายชื่อเพื่อนบางคนเห็นโพสต์เรา เพื่อต้องการความเป็นส่วนตัวมากขึ้นนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็มีวิธีการสั้นๆเพียงแค่นี้ครับ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะครับผม ก่อนจากกันไปอย่าลืมกดติดตามช่อง Your Tech for you เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ขอตัวไปก่อนครับผม สวัสดีครับ